สวัสดีนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาการงานอาชีพ วันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้ในหน่วยของการเรียนรู้ที่ ห้า การประดิษฐ์ของใช้หรือของตกแต่งเพื่อเป็นของขวัญให้กับสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนๆในวาระโอกาสต่างๆ ของใช้ตกแต่งที่สามารถสิ่งประดิษฐ์ได้ด้วยตนเอง มอบสิ่งของให้กับเพื่อนๆมีในได้หลายรูปแบบ การประดิษฐ์ของใช้ การตกแต่งชิ้นงานเพื่อการทำงานมีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย เช่นเพิ่มทักษะ การสร้างชิ้นงานและแผนการทำงานกระบวนการทางเทคโนโลยี รูปแบบของการประดิษฐ์มีได้หลายรูปแบบ อย่างเช่น การปะติด การสร้างกล่องใส่ของ ดอกไม้กระดาษ โคมไฟ กระปุกออมสิน และเครื่องแขวน ทักษะการสร้างชิ้นงาน ทักษะหมายถึงการชำนาญซึ่งสิ่งประดิษฐ์ชิ้นงานใดๆก็ตามที่จำเป็นต้องใช้ทักษะหลายอย่าง อย่างเช่นการตัด การเจาะ การทาสี ทักษะการตัด เป็นการชำนาญในการใช้อุปกรณ์อย่างเช่น เครื่องมือกรรไกร เลื่อย คีมตัดลวด ทักษะการเจาะ เครื่องเจาะกระดาษ เครื่องเจาะมุมตาไก่ แล้วก็สว่านเจาะรู การทาสีหรือเพ้นท์ เป็นการชำนาญในการใช้สี การใช้พู่กัน การใช้ดินสอ การใช้แปรงทาสี แผนการกระบวนการคิด เป็นการถ่ายทอดความคิดข้อมูลต่างๆในในภาพของการแสดงความเชื่อมโยงของข้อมูลว่าเราจะนำอุปกรณ์วัสดุต่างๆที่เหลือใช้ กลับมาทำเป็นสิ่งของเหลือใช้หรือของเล่นของเราได้อย่างไร เป็นการคิดและวางแผนก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติ แผนการคิดในการแผนการคิดในการแบ่งใยแมงมุม มีลักษณะแผนภูมิในลักษณะดังนี้ วัสดุจากธรรมชาติในท้องถิ่น เปลือกข้าวโพด กะลามะพร้าว เกล็ดปลา ไม้ไผ่ สามารถทำอะไรได้บ้าง โดยใช้กระบวนการคิดแผนภูมินั่นเองครับ แผนการคิดแบบเป็นขั้นบันได เริ่มต้นจากที่หนึ่ง กำหนดค่าวัสดุ รวบรวมข้อมูล เลือกวิธีการทำ ร่างรูปแบบสามมิติ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนำไปใช้ ตัวอย่างแผนภูมิความคิดแบบปฏิทินเวลา อดีต ปัจจุบัน และอนาคต กระบวนการประดิษฐ์ สิ่งของกำหนดปัญหาและการทำงาน เป็นกระบวนการคิดที่เราประดิษฐ์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือการสนองความต้องการ กระบวนการรวบรวมข้อมูล เป็นการรวบรวมข้อมูลวิธีการทำ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอุปกรณ์ การคาดหวังประสิทธิภาพของสิ่งของ การเลือกวิธี และการเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อตนเอง ขั้นตอนกระบวนการผลิตการออกแบบ การลงมือสร้าง และการประเมินผล หลังจากสิ่งที่เราประดิษฐ์มีประโยชน์กับผู้อื่นอย่างไร และมีผลเสียกับผู้อื่นอย่างไร ข้อที่สี่ การประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเกี่ยวกับพวงกุญแจ ไม้มะขาม การเพิ่มมูลค่าสิ่งของจากกิ่งไม้ที่ไม่ได้ใช้ ใช้เลื่อยตัดแล้วก็นำมาเจาะรู พร้อมกับเขียนข้อความบรรยายและใส่ห่วงกุญแจเพื่อมอบเป็นของขวัญให้สำหรับเพื่อนได้ การประดิษฐ์สิ่งของตกแต่ง คุณครูยกตัวอย่างในส่วนของป้ายแขวน คือการนำกระดาษพร้อมกระดาษลูกฟูกติดกระดาษข้อความคำพูด สุดท้ายประโยชน์ของการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ด้วยตนเอง ข้อที่หนึ่ง ฝึกทักษะการสร้างชิ้นงานเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ สอง เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตนเอง สาม ฝึกความมุ่งมั่นและความอดทนในการทำงานให้สำเร็จ สี่ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ห้า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หก ประหยัดค่าใช้จ่าย เจ็ด เพิ่มมูลค่าคุณค่าของสิ่งของจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น และวัสดุของเหลือใช้นำมาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวัน ครับ ก็เป็นการอธิบายคุณลักษณะที่เกิดประโยชน์กับบุคคลที่มีความรู้พร้อมกับปฏิบัติงาน ในส่วนของขั้นตอนต่อไปคุณครูก็จะพาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานของพวกเรา ต่อไปเป็นการอธิบายใบงาน วันนี้คุณครูให้พวกเราคิดที่จะทำสิ่งประดิษฐ์ของตนเอง โดยการตั้งชื่อสิ่งประดิษฐ์ที่เราจะสร้างพร้อมอธิบายวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ และให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการประดิษฐ์ให้ถูกต้องชัดเจน วาดภาพพร้อมระบายสีให้สวยงาม ไม่มีขั้นตอนใดยาก สุดท้ายนี้ ขอให้พวกเรามีความสุขสนุกในการทำงาน สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีครับ